เอ่อ เริ่มที่คำถามแรกครับเอ่อเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับพ่อ พ่อช่วยแนะนำตัวให้คนรู้จักพ่อหน่อยครับ
เอ่อผมพลฤทธิ์นะครับจุฑาพุทธิกรนะฮะชื่อเล่นชื่อใสครับ เอ่อปัจจุบันก็อายุห้าสิบเจ็ดปีย่างห้าสิบแปด
แล้วก็เอ่อประวัติการทำงานอายุงานแล้วก็ตำแหน่งที่เคยทำครับก่อนที่จะเกษียณ
ตำแหน่งก่อนที่เกษียณก็คือตำแหน่งผู้จัดการส่วนขายกรุงเทพ ดูแล ดูแล dealer กรุงเทพทั้งหมด อายุงาน อายุงานสามสิบ เอ็ดปี รวมต่อต่ออายุงานหนึ่งปี
ตอนเด็กๆเนี่ยฝันว่าอยากทำงานอะไรหรืออยากเป็นอะไรอะ
ก็ฝันว่าถ้าวันหนึ่งอนาคตถ้าทำได้ทำงาน จะทำงานเกี่ยวกับค้าขายแต่ เป็นบริษัท ก็จะมี เห็นอาเจกซึ่งเป็นอา แกทำงานบริษัท แต่ทำกับฝรั่งด้วย
แล้วมันเท่ปะ
แล้วก็ก็มีรถมีรถขับ
อืม
ยุคนั้นอะ ห้าหกสิบปีก่อนใครมีรถมีรถเก๋งถือว่าเท่มาก
อืม
ถือว่าถือว่าถือว่ามันน้อยคนที่จะมีก็เลยมันก็เลยเป็นความฝันของเด็กๆว่ามองว่าเออถ้าถ้าถ้าเป็นไปได้โตขึ้น ก็จะทำงานที่มีที่เป็นบริษัท
แล้วเอ่อ ตอนเกษียณเนี่ย พ่อพ่อพูดขึ้นมาว่ามีการต่ออายุเกษียณพิเศษอะไรเงี้ยเราเราเราเรื่องการเกษียณให้ฟังหน่อย
ด้วยด้วยด้วยตอนไปสมัครตอนสมัครเข้าที่ที่ บริษัทสุดท้ายเนี่ย ตอนนั้นสัญญาสัญญาการเกษียณอ่ะซึ่งเราเข้าไปตอนนั้นเรารุ่นๆอ่ะยี่สิบกว่าเราไม่ได้สนใจหรอก สัญญาการเกษียณก็คือบอกว่าอยู่จบถึงก็เกษียณที่ห้าสิบห้า ซึ่งเมื่อจริงๆแล้ว ปกติมันเกษียณเนี่ยจะหกสิบ แต่ด้วยยุคนั้นอ่ะยุคนั้นยุคนั้น ยุคนั้นด้วยคนทำงานเยอะหรืออะไรก็ไม่ทราบ พ่อก็ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่เขาก็คือตกลงว่าเกษียณที่ห้าสิบห้าในสัญญาที่ลงไว้ แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดหรอกว่าจะทำทำถึงห้าสิบห้าในในในแรกๆที่เริ่มต้นอืม
อ่า
สุดท้ายมันพอมันเข้ามาทำที่เนี่ยมันใช่ มันใช่ด้วยด้วยว่าหลายอย่างด้วยมันไม่ไม่เหมือนกับบริษัทเดิมที่เคยทำซึ่งเราเราเราเหมือนเราไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เราเลยเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรอยู่แต่พอมาทำที่นี่มันใช่ มันตอบโจทย์โดยที่ มัน smooth มากมันไปของมันมันทำเข้าใจ เข้าใจทั้ง product เข้าใจทั้งสินค้าเข้าใจลูกค้าเข้าใจวิธีการ อ่าแล้วแล้วก็พัฒนาตัวเองมาจนถึงถึงปัจจุบัน พอเมื่อเกษียณเมื่อปี สองปีก่อนที่เกษียณ
อืม
ก็ก็ทายาทเจ้าของต้องต้องพูดทำเป็นทายาทเจ้าของ
ก็คือผู้บริหารปัจจุบันแหละ
ผู้ผู้บริหารเพื่อผู้บริหารสูงสุดก็ก็ ตกลงกันว่ามีโดยตกลงด้วยวาจากัน ทั้งทั้งทั้งหลายลักษณ์อักษรทั้งด้วยวาจาก็คือ เนื่องจากผู้บริหารเขาเป็นรุ่นน้องอายุน้อยกว่าแต่ก็เป็นเป็นเจ้าของเขาบอกพี่ผมก็ใจพี่ ไม่ต้องห่วงนะพี่พี่อยู่เลยพี่อยู่ดูแลพี่อยู่ช่วยผมอีกจนถึงหกสิบ
เพราะจริงๆตั้งแต่เหมือนที่พ่อเคยเล่าว่าตอนเขากลับมาจากเมืองนอกใหม่ๆอ่ะพ่อก็เป็นคนเป็นพี่เลี้ยงเขาเป็นคนสอนงานใช่ไหม
อืม อ่าใช่ ตอนตอนเขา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 ไปเรียนเมืองนอกไปเรียนอเมริกาเขากลับมา ก็มามั่งบริหารแทนพ่อเขาถูกไหม
อืม
มาดูแลบริษัทพ่อพ่อก็เป็นคนเป็นพี่เลี้ยงตอนต้นๆที่เขามาจากอเมริกาเลย มาคือยังเป็น ยังพูดไทยไม่ได้ฝรั่งอย่างเดียวเลยเออพูดฟังก็ก็ก็ ก็ดูแลแกมาตลอดไม่ว่าจะพาไปหาลูกค้าให้รู้จักระบบอะไรต่างๆจุดนี้ซึ่งก็มีความสัมพันธ์มาตั้งแต่ตอนนั้น
โอเคอ่ะแล้วแล้วพอ
นะ
เท่ากับว่าพอที่เขามาบอกว่าเหมือนต่อได้แค่ปีเดียวไง แล้วพอเขาบอกว่าจะไม่ต่อให้พ่อแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่พ่อไม่ได้คิดล่วงหน้าไว้ก่อน
ถูก
แล้วแล้วพอเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นอ่ะ มีแผนในการรับมือยังไงแต่ว่าเพราะว่ามันไม่ใช่เวลาเราไม่ไอเวลาที่เราจะเตรียมวางแผนตอนที่เราบอกว่าเราจะอีกสักสามปีค่อยวางแผนอะไรเงี้ย
อืม
แต่เราต้องมาเตรียมในกี่เดือนแล้วแล้วเราเราทำยังไง
ถ้าเอาเอาเอาเริ่มเริ่มเริ่มแรกๆจริงๆที่ที่บอกไม่ต่อเนี่ยไม่ได้ยินจากปากเขาด้วยซ้ำไป
อืม
มันต้องมันมันในในเมื่อในเมื่อ ความรู้สึกพ่อเนี่ย ในเมื่ออยู่อ่ะคือคือตอนรับปากรับปากด้วยตนเองว่าเอ้ยอยู่ต่อนะ อยู่ช่วยผมจนถึงหกสิบ
อืม
จับไม้จับมือทุกอย่างกอดคอโอ้โอเคเลย แต่ ทำไมล่ะทำไมพอไม่ต่อแล้วอะ
ไม่มาบอก
ไม่บอกด้วยตนเองตรงนี้มากกว่า
เหมือนว่ามันเหมือนว่าเป็นช่วงที่พ่อกำลังสนุกกับการทำงาน
ใช่แล้วก็ก็ก็ยังยังยังมีแผนต่อไปหลังจากโควิดจะตั้งทำทำยังไง
อ่าฮะ
อ่าเราจะตั้งตั้งรับยังไงก็ก็ก็ได้วางแผนกันแล้วว่าเออจะทำยังไงต่อไปในปีหกห้าหกหกหกเจ็ดถึงนั่นเลยนะแล้วก็ก็คือวางแค่หกเจ็ดเพราะเพราะรู้ตัวว่าหกแปดหกเก้าหกเก้าเป็นปีที่คัตออฟพ่อละ
อืมพอเขาคัดออฟพ่อแต่หกสี่อะทำไง
ก็ก็ก็ถามว่าช็อกไหมช็อกช็อกเลยช็อกช็อกไปช็อกไปพักใหญ่ๆเลยเพียงว่า เมันก็ เก็บความรู้สึกเก็บอารมณ์เก็บอะไรต่างๆไว้แต่มันมัน อันนี้ตอนคิดตอนหลังมันไม่ดีนะมันไม่ถูกแต่ว่าก็ได้แก้แต่ว่ามันมันช็อกมันช็อกบอกตรงว่ามันช็อกสภาวะมันมัน มันถามว่ามันแย่ไหม มันแย่เพียงแต่ว่า ไม่สามมีความรู้สึกยังยังยังติดยังติด ภาพลักษณ์เก่าๆว่าเฮ้ยเราเป็นผู้นำของครอบครัวเราเราแสดงออกตรงจุดอ่อนแอไม่ได้ แน่นอนแล้วว่าสิ้นสุด สิ้นสุดธันวาละเท้าดาวนับเวลาถอยหลังละ ก็เริ่มถามว่า มันคิดไม่ออกหรอกตรง คิดไม่ออกหรอกตรงนั้นนะไม่รู้จะทำถามว่าทำอะไรทำทำอะไรหรืออย่างเพราะว่ามันคิดไม่ออกหรอกคือตอนนั้นเริ่มคิดอย่างเดียวว่าโอเค อ่ะ แม้แต่แม้แต่อ่ะคิดอย่างเดียวก่อนคิดว่าจะทำอะไรในอนาคตโดยที่เป็นแค่ มันไม่เหมือนมันจะถามว่ามันมีมัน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 จะฟุ้งฟุ้งไปหมดอะ นู่นนี่ร้านอาหารก็
คือภาพมันยังไม่ชัดเจน
เออร้านอาหารก็น่าทำนะไอ้นี่เที่ยวก็น่าที่อ่าเออน้ำเนยอะไรพาไปเที่ยวพาไปทัวร์ทำทัวร์คือหมดมีหมดมีหมดมีทุกอย่างที่ที่ด้วยประสบการณ์ในหัววิ่งเข้ามาหมดมันจะเป็นอะไรที่ฟุ้งๆตอนตอนนั้น
อ๋ออ๋อ โอเคงั้น
แต่มันก็เหมือนความมันก็เหมือนกับความฝันอ่ะไอ้สิ่งที่ปลอบใจก่อนว่าจะน่าจะทำได้เออใช่
ว่ามีอะไรทำให้ทำแน่นอนแต่มันยังไม่ชัดแหละ
อ่าเหมือนโกหกโกหกตัวเองไปก่อนอืม
โอเค ความรู้สึกของพ่อใน วันวันสุดท้ายที่ต้องไปทำงานหรือแบบว่าวันที่เราเราตื่นมาแล้วแบบเราไม่ไม่ต้องไปทำงานแล้วอะไรเงี้ยช่วงนั้นรู้สึกไงบ้าง
เอาวัน ถ้าเอาวันสุดท้ายก่อนนะวันสุดท้ายที่ที่รู้ว่าไม่ต้องทำงาน มันก็คือวันที่ มันคงเหมือนในหนังที่ดูอะเก็บของทุกอย่าง
อืม
กลับบ้าน
อ่าฮะ
ก็จะมีกล่องเอกสารกล่องนู่นกล่องนี่กล่องนั่นที่เป็นสมบัติของเรา ก็คล้ายๆกัน คล้ายๆกันแต่เพียงแต่ว่า มันอาจจะไม่มีใครไปส่งเราที่รถในเหมือนในหนังหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแหละ เหมือนกับปกติทุกอย่างอ่าอวยพรให้พี่โชคดีแต่จริงๆแล้วส่วนลึกๆ
อ่าฮะ
อ่า มันก็มองย้อนกลับที่โต๊ะ พรุ่งนี้เราไม่ต้องมาแล้ว ไม่มาต่อไปแล้วจากที่นี่ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
มันก็ สามสิบปี สามสิบเอ็ดปีด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับมันก็คือ มันก็ทำใจยาก มันเหมือนบ้าน จะมองบางคนอาจจะเป็นมองบ้านที่สอง มันก็มันแต่ความรู้สึกผมมันไม่ต่างของพ่อไม่ต่างว่า ว่ามันไม่ใช่บ้านที่สองมันอาจจะเป็นบ้านบ้านหลังแรกด้วยซ้ำไป
เพราะจริงๆพ่ออาจจะใช้ชีวิตอยู่ในออฟฟิศเยอะกว่าบ้านด้วยซ้ำ
ถูกต้องเพราะจริงๆแล้วอ่าจะให้เพราะจริงๆแล้วชีวิตทั้งชีวิตเนี่ย
อืม
สามสิบปีที่อยู่เนี่ยจากวัยห้าสิบแปดมันหักลบบวกลบกันเนี่ยมันอยู่มันอยู่อยู่ทำงานมากกว่าจะอยู่บ้านด้วยซ้ำไป
เข้าใจละมันมีความความที่เราอินกับ
ถูก
บริษัทนี้มากความรู้สึกตอนนั้นอะแบบที่พ่อพูดแล้วพ่อรู้สึกว่าพอพอมันนึกจริงๆอะ
อืม
มัน แม่งเสียใจอะใช่ป่ะล่ะแล้วทีเนี้ยอยากถามว่าแล้วตอนที่เราต้องต้อง
ใช่
move จากความรู้สึกนั้นอะเพื่อที่เพื่อที่จะลองทำอะไรใหม่ๆหรือแบบว่าเริ่มทำอะไรแบบว่าสิ่งที่ตัวเองคิดว่าต้องทำต่อไปอย่างเงี้ย
อ่า มันมันมันมีความไม่แน่ใจ มีความไม่แน่ใจแต่ จุดเนี้ยมันต้อง ที่ถามว่ามันมันต้องมันต้องตัดสินใจก้าวผ่านได้ ถ้าบอกบอกตรงลำพังตัวเนี่ยทำไม่ได้มันมันยังไม่ยังไม่แข็งแรง ในสภาวะไงจิตใจยังไม่แข็งแรงพอ ด้วยลำพังตัวคนเดียว แต่แต่ แต่ได้คุยพอได้คุยได้เปิดใจมารับฟังจากแม่รับฟังจากลูก แม่ก็เป็นคู่ชีวิตด้วยกันลูกนี่คือก็คือลูกที่เราเลี้ยงมา ทุกคนจะมองว่าลูกคือเด็ก
อืม
เออแล้วก็ พูดมาก็ อาจจะไม่ค่อยไม่ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง เออ แต่ขอให้ขอขอขอบอกว่าจริงๆแล้วอะ แม่และลูกมีอิทธิพลมากในการตัดสินใจแล้วก็ให้กำลังใจเนี่ยที่ที่จะตัดสินใจว่าโอเคไม่เป็นไร แม่ก็บอกเลยไม่เป็นไร เราทำอะไรได้เราหาอะไรทำได้ลูกอ่าลูกก็ให้กำลังใจบอกว่าพ่อเดี๋ยวช่วยลูกสองคนบอกเดี๋ยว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 หนูช่วยครับเดี๋ยวผมช่วยครับแค่เนี้ยจริงๆแล้วแค่นี้เลยนะ แค่นี้เป็นทำอะไรที่ที่ทำให้
แค่นั้นก็มากพอที่รู้สึกว่า
มันมหาศาลละ
อืม
มันเป็นพลังที่มหาศาลละมัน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 สามารถทำให้เรามีแรงผลัก มันสามารถ ตัดเรื่องอดีตได้ตัดสามสิบปีที่อยู่ในหัวเนี่ยตัดออกไปได้ครับ มันไม่หมดหรอกแต่มันมันมันไม่จมปักมันไม่ไป อ่าอ่าอะไรนะเขาเรียกว่าไปไป ไปอะไรห่วงอาทรมันไปไปยึดติดกับมันให้มันมามันมาอยู่กับเรา เป็นเป็นเป็นอะไรก็ตามแต่ว่าคือตัดออกมันสามารถตัดได้ตัดใจตรงนั้นได้ทันทีแล้วก็ เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ในการที่จะทำดำเนินธุรกิจแล้วของตัวเองในแล้วก็สร้างแล้วก็สานฝันที่เรามีเอาไว้
ชีวิตของตัวเอง
เออด้วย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 จุดนี้พอมันเลยทำให้ พอเราปักธงปั๊บเรา เราได้กำลังใจเรารู้แล้วเราทำอะไรเนี่ย ก็ก็เป็นสิ่งที่แปลกมากมันก็อะไรมันก็ง่ายหาห้องเช่าหาที่สถานที่ก็ง่ายเจอโดยมันถามว่าเจอโดยบังเอิญไหมมันก็ไม่ใช่อย่างอย่างที่เนี้ย ร้านที่จะเปิดเนี่ยสถานที่เราก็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 ผ่านอยู่ทุกวันแต่ บังเอิญ มันก็เป็นอะไรที่แปลกมันก็เจอได้ทำเลก็ใช้ได้ก็ระดับหนึ่ง
ตรงนี้แล้วก็ ก็เข้า part ปัจจุบันเลยแล้วกันครับอ่า ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ก็
บอกบอกให้เขารู้หน่อยว่าทำ
ตอนนี้ปัจจุบันเปิดร้านแบตเตอรี่ร้านขายแบตเตอรี่นะครับก็ชื่อว่าอาม่าแบตเตอรี่ ขายทั้งแบตเตอรี่มีทั้งน้ำมันเครื่องอะไหล่ไดชาร์จต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์
โอเค
นะครับ
แล้วก็เหตุผลที่พ่อเลือกงานนี้ก็คือเป็นเพราะ
ถ้าถ้าถ้าเรื่องงานเพราะมันมันมันอยู่ใน
รู้สึกว่า
field ที่ที่ที่เรา พ่อมองว่ามันมันมันถามว่ามันเริ่มต้นจากศูนย์ไหมมันไม่ไม่อาจจะไม่เหมือนบางคนในธุรกิจที่ต้องเริ่มจากต้นจากศูนย์หรือติดลบที่โดยไม่โดยไม่รู้ว่าคือจะทำอะไรแต่อย่างน้อยคือจุดเนี้ย อ่า มีมีความชำนาญมีระดับหนึ่งก็เอาส่วนที่เรามีประสบการณ์เนี่ยมามามาทำเองแล้วตอนนี้เออมามาทำกิจการของตัวเอง
คำถามต่อไปก็คือคิดอยากอยากบอกอะไรสำหรับคนที่อยู่ในช่วงวัยเดียวกันทั้งกำลังเกษียณหรือว่าใน situation ที่กำลังเริ่มจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่
ก็เกษียณอ่าก็ก็ถ้าคนที่จะเข้าวัยเกษียณก็ ทุกคนจะเชื่อว่าทุกคนวางแผน วางแผนแต่อย่าอย่ากังวลมากอย่าไป panic มันมากสำคัญที่สุดจริงๆแหละคือคนรอบข้างแหละ คนรอบข้างคนครอบครัว คุณขอขอ ขอให้เขาช่วยเถอะขอขอกำลังใจขอความคิดอ่านขอข้อคิดขออะไรมัน มันมันไม่จำเป็นต้องจะต้องว่า รู้สึกว่า ถามไม่ได้อะขอไม่ได้อายเขาหรืออะไรก็ตามตัดตัดตัวนั้นตัด เรียกอีโก้ตัดออกตัดออกเลยตัดตัดความตัดความหยิ่งทะนงของตัวเองออก
อืม
เอาตอนคุณเกษียณคุณไม่มีหัวโขนเลยนะบอกคุณเลยคุณหัวหัวหัวคุณหัวคุณเรียวๆหัวคุณของแท้เลยหน้าคุณตัวคุณแท้ๆเลย
แต่ค่านิยมอะในไทยส่วนใหญ่มันจะเป็นว่าพอ
นั่นไงนั่นแหละอือฮึ
พอ เราทำงานใช่ปะ
อือฮึ
คนรุ่นพ่อทำงานอะ
อือฮึ
พอพอเกษียณมาแล้วอะ
อือฮึ
เขารู้สึกว่าอ่า เหมือนที่พ่อมองภาระของตัวเองว่าเหลือแค่ค่าเทอมลูกหรืออะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็พอถ้าสมมติว่าลูกโตแล้วหรืออะไรเงี้ยก็จะปล่อยลูกทำงานแล้วแล้วรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
ไม่ได้เหมาะกับการเริ่มทำอะไรใหม่แล้วเพราะมีความรู้สึกว่าทำไม่ได้แต่ไม่พูดไงเหมือนแบบไม่ไม่อยากไม่อยากบอกคนอื่นหรือไม่อยากบอกให้คนรู้ว่า
อืม
ทำไม่ได้แล้วก็กลายเป็นว่างั้นพักผ่อนละกันหรือแบบว่าก็ใช้ชีวิตไปเฉยๆละกันอะไรเงี้ย
คือคือก็ก็ก็อีกเป็นก็แล้วแต่ว่าเขาจะดำเนินชีวิตของเขายังไงถ้าเกิดเขามองว่า เอ่อ ทรัพย์สินที่เขามีอยู่เงินทองที่เขาเก็บไว้สะสมไว้
มัน
พอที่จะเลี้ยงชีวิตจนเขา ลาจากโลกนี้ไป
แต่คนส่วนใหญ่มันไม่พอไงใช่ปะ
อ่า ไม่มีใครพอหรอกครับไม่มีใครพอตรงบอกได้เลยทุกคนมีความยัง
อ่า
วัยไหนก็ตามก็ยังมีความต้องการมีความอยากได้นู่นอยากได้นี่ เราเราถึงจุดนั้นเรากลายเป็นว่าเราเรา ใช้อย่างเดียวไงเราไม่ได้หา แต่พอจะมาหา มันรู้สึกทำยากว่ะหาไม่เป็นหาไม่ได้จริงๆมันมัน หรือหรือหรือจะต้องจะต้องไปขอ อะไรนะยกมือสิบนิ้วพนมขอความช่วยเหลือคนอื่นทำไม่ได้ว่ะ ฉันทำไม่ได้อะไรเงี้ยตัดออกถ้าอยาก อยากจะสิ่งเจอสิ่งดีๆในชีวิตหรืออยากทำสิ่งที่ฝันนะ เพราะว่าตรงนี้ ขอเหอะขอความช่วยเหลือ พร้อมน้อมพร้อมพร้อมที่จะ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 ฟังความคิดเห็นอื่นพร้อมที่จะคำ
อืม
ฟังคำแนะนำคนอื่นหรือหาแนวทางแม้แต่ รุ่นลูกเรานี่ก็ตามอ่ะอาจจะมีธุรกิจบางอย่างที่ที่ เฮ้ยโอเคอ่ะซึ่งซึ่งเขาสร้างได้เขาทำได้แล้วเราไม่แปลกอ่ะขอขอพ่อไม่พ่อไม่อายนะถ้าได้ขอไปด้วยดิ
อืมอืม
เออขอขอสอนพ่อหน่อยดิเฮ้ยอยากได้อย่างนี้บ้างอ่ะอยากทำอย่างนี้ได้บ้างอ่ะเออไม่อายคือจริงๆแล้วมัน มันมัน การเรียนรู้อ่ะ มันไม่เกี่ยวพ่อความรู้สึกพ่อไม่เกี่ยวกับวัยนะพ่อบอกตรงไม่พ่อ พ่อมีข้อคิดนี้ตั้งนานแล้วว่าพ่อไม่เคยคิดว่าการเรียนรู้ เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราเรียนรู้จากเด็กไม่ได้สังคมไทยอ่ะก็ก็จะไปบอกว่าเด็กๆหรือไม่รู้เรื่องอะไรซึ่งจริงๆเด็กก็รู้เรื่องเยอะ แล้วเด็กรู้แบบบริสุทธิ์ด้วยซ้ำไปแล้วเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ย พ่อเชื่อว่า ยิ่งกว่าก้าวกระโดดอีก ยิ่งกว่าก้าวกระโดดในการเรียนรู้แล้วก็ คุยเหอะคุยกับเขาเหอะจริงๆได้ได้หลายอย่าง ผัดกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไม่ต้อง ไม่ต้องเอาไม่ต้องว่าไม่ต้องไม่ต้อง อาบน้ำร้อนมาก่อน อาบอาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ย ถ้าโดนลวกตัวเราต้องบอกลูกแล้วว่าอาบร้อนไปแล้วลวก เอออาบอุณหภูมินี้ไม่ไม่สบายอุณหภูมินี้ร้อนไปก็เหมือนกันนะมันต้องต้องต้องแชร์กันสิ่งที่เราโดนมามันไม่ดีอ่ะมันไม่ได้ก็ต้องบอกต้องแชร์กันว่าเอ้ยอันเนี้ยมันมีอย่างนี้นะมันเดินมันทำแล้วจะเป็นอย่างนี้แต่ถามว่าเขาจะลองผิดลองถูกเขาลองได้แต่อย่างน้อยเป็นข้อแนะนำเป็นสิ่งที่เราให้ความจริง
โอเค
นะ
ขอคำถามสุดท้ายสำหรับผมเอง
ครับ ได้
อยากพูดอะไรกับผมไหม
อยากพูดอะไรกับตรงไหม
อยากบอกอะไรไหม
ถ้าพูดอะไรตรงก็ขอบคุณตรง ตรงเป็นลูกที่เกิดมาที่ว่า พ่อขอโทษนะ พ่อดูแลตรงอะน้อยกว่าเจ๊ป่วย ด้วยสภาวะตอนนั้น มันต่างกัน ตอนตอนพ่อมีป่วยอะพ่อมีพร้อมทุกอย่าง พ่อมีพร้อมทุกอย่าง บ้านมีแล้วอะไรมีแล้ว ช่วงนั้นก็งานดี ที่เดียวนี้แหละอยู่ที่นี่แหละงานดีอะไรดีค่าค่าตอบแทนค่าคอมมิชชั่นดี เป็นเซลล์ยุคแรกที่มีมือถือซึ่งซึ่งซึ่งเมื่อก่อนแค่เซลล์มีมือถือต้องต้องก็ต้องคิดว่ามันพาวขนาดไหนแล้วมือถือเครื่องละแสนอ่ะบางคนเป็นผู้จัดการเป็นเป็น เอ็ม ดี บางที่ยังไม่มีเลย เจเขาได้อะไรปะ คือโอเคอะจะเป็นลูกคนแรก แบบตรงอะ หลังจากตรงมามันห่างหลายปีซึ่งซึ่งตอนนั้นก็ตรงเข้ามาเป็นของขวัญให้พ่อแม่นะ แต่เพียงว่าช่วง จังหวะมันไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พ่อต้องทำงานต่างจังหวัดเยอะช่วงนั้นรายได้ต่างๆเนี่ย อ่ามันเป็นช่วงขาลงด้วย มันก็เลยทำให้ ความรู้สึกพ่ออะ ช่วงนั้นดูแลตรงไม่ดีเท่าเท่าเท่าที่ควร นะแต่แต่แต่ พ่อพยายามช่วยให้ตรงตอนหลัง มากน้อยพ่อไม่รู้ ขอบใจลูก
ขอบคุณครับ Oh my god.
เอาสิดิ
อยากบอกอะไรกับพ่อแม่ตัวเองไหมคะ
เอออยากขอบคุณพ่อแม่ที่แบบว่าเลี้ยงดูเรามาอย่างดี กินอิ่ม มีคนที่อยู่รอบตัวเรา ดีแล้วก็ เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็เพราะว่าพ่อแม่
อยากขอบคุณที่แบบว่า เลี้ยงมาแล้วก็รู้สึกแบบพ่อแม่เก่งมากๆที่แบบแบกรับทุกปัญหาทุกความกดดันต่างๆในชีวิตได้ โดยที่แบบ ต่อหน้าเราเขาแบบว่า keep cool อะแบบว่า ดู happy ดูแบบไม่เศร้าหรืออะไรเลยแต่คือแบบลึกๆในใจแล้วก็แบบเบื้องหลังคือแบบ ยิ่งกว่าหนังชีวิตคือแบบแม่กับพ่อเก่งมากๆไม่อยากบอกเยอะเดี๋ยวร้องไห้
อยากบอกว่าอยากให้พ่อแม่อยู่ด้วยกันไปนานๆค่ะอยู่เป็นเพื่อนเราไปนานๆเพราะว่าเราชอบคุยกับพ่อแม่มีอะไรก็ อยากคุยกันไปเรื่อยๆอยากอยู่เป็นเพื่อนเขาไปตลอด
โอ้ยากจังก็ รู้แหละว่าเวลาก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้ก็อยาก enjoy ไปเรื่อยๆให้มากที่สุด เมื่อก่อนไม่ค่อยได้คุยกันแบบว่า เป็นครอบครัวแต่ว่ามาช่วงหลังก็เกิด ปรากฏการณ์บางอย่าง เหตุการณ์หลายอย่างก็ สุดท้ายก็มาคุยกัน มากกว่าเดิมก็อยากให้มัน เป็นอย่างนี้เป็นนานๆ
คงจะบอกว่า เราจะตั้งใจอะไรก็จะพยายามทำในสิ่งที่มันเป็นของเราให้ดีนะครับ เขาไม่ได้คาดหวังอะไรกับเราหรอกแต่เหมือนแบบว่าเราคาดหวังกับตัวเองมากกว่าที่แบบว่า เราอยากจะทำอะไรให้เขาด้วยอะไรเงี้ยอืมก็อยากให้พ่อแม่เชื่อมั่นในตัวเราไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะพยายามทำให้มันสำเร็จ
จริงๆอยากขอบคุณพ่อแม่ที่ ทำให้เราแบบ ได้ เติบโตมาอย่างดีแล้วก็ได้ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองได้แบบ เลือกทางเดินของตัวเองแล้วก็ คอยสนับสนุนอยู่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อม ขอขอบคุณทั้งสองท่านแล้วก็ ไม่ต้องห่วงผมแล้วผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้มีอะไรก็พึ่งพาผมได้แล้วก็ พึ่งพาผมได้ตลอดเลย เพราะว่า ไม่รู้ดิแบบว่าเหมือนอยากให้ พ่อแม่สบายใจได้แล้วว่า เราแบบเป็นที่พึ่งพาให้เขาได้อะไรเงี้ยครับ
แล้วทีนี้อยากบอกอะไรกับใครอีกไหมฮะ
อยากบอกอะไรกับใครอีกไหมเหรอครับ อ๋อนี่อยากบอกกับตัวเองในอนาคตเลยดิแล้วก็บอกกับทุกคนในอนาคตเผื่อไว้เลยว่า ถึงแม้ว่าวันข้างหน้าที่เราเจอหรือแบบไม่ว่าอะไรก็ตามอ่ะมัน แม่งจะล้มเหลวหรือแม่งจะแย่ขนาดไหนอ่ะ แต่ให้นึกถึงว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันไม่ใช่ว่าช่วงเวลาเหล่านั้นแม่งไม่มีความหมายไอตอนที่เราพยายาม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ ทำอะไรผลลัพธ์มันเป็นยังไงมัน มันมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งอะแต่แค่ว่าระหว่างทางที่จะไปถึงผลลัพธ์นั้นอะ เรารู้แค่คนเดียวว่า มันมีค่ากับเราแค่ไหนประมาณนี้ครับ
อืมครับ
ขอบคุณครับ